โบโก ฮาราม คือกลุ่มผู้ก่อการร้ายจากไนจีเรีย และขยายอิทธิพลในแอฟริกาตะวันตก โดยก่อตั้งขึ้นในปี 2002 โดยโมฮัมเหม็ด ยูซุฟ นักเทศน์ชาวไนจีเรียที่ต่อต้านชาติตะวันตกที่ต้องการสร้างรัฐอิสลามในไนจีเรีย โดยใช้กฎหมายชารีอะห์ โบโก ฮารามเริ่มต้นขึ้นจากการเคลื่อนไหวทางศาสนา เน้นการเผยแพร่อุดมการณ์และสร้างรากฐานมวลชน เพื่อปะทะกับกองกำลังรัฐบาลไนจีเรียในปี 2009 จนทำให้โมฮัมเหม็ด ยูซุฟเสียชีวิต และกลุ่มได้เปลี่ยนยุทธวิธีกลายเป็นกลุ่มติดอาวุธ องค์กรก่อการร้ายเต็มรูปแบบ โดยมีอาบูบากา ซาเกาขึ้นเป็นผู้นำในปี 2014 โดยกลุ่มโบโก ฮารามได้ลักพาตัวเด็กหญิงมากกว่า 276 คนจากเมืองชิโบ และเหตุการณ์นี้ได้สะท้อนถึงความโหดร้ายและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง และสร้างวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ในแอฟริกา ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 35,000 คน และผู้พลัดถิ่นมากกว่า 2 ล้านคน ระบบเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคล่มสลาย กลุ่มโบโก ฮาราม คือองค์กรก่อการร้ายข้ามพรมแดน โดยพวกเขาไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตผู้คนนับหมื่น แต่ยังทำลายเศรษฐกิจและสังคมในแอฟริกาตะวันตก